สวัสดีค่ะ ครูปุ้ยจาก baansuantuntutor ร่วมกับแบรนด์ชิกเกอร์อเมริกา สถาบันสแกนลายผิวนิ้วมือ เพื่อค้นหาศักยภาพความโดดเด่นของแต่ละบุคคล โดยการถอดรหัสทางพันธุกรรม ผ่านนวัตกรรมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์
เคยสงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์เราที่เกิดมาถึงมีบุคลิกและลักษณะนิสัยที่ต่างกัน ถ้ายังไม่ทราบแล้วก็ไปรู้จักกับศาสตร์อีกหนึ่งศาสตร์ ที่เป็นการนำศาสตร์ด้านพันธุกรรมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์มาประยุกต์ใช้ร่วมกัน นั่นก็คือศาสตร์การสแกนลายผิวนิ้วมือนั่นเอง ศาสตร์การสแกนลายผิวนิ้วมือ Dermatoglyphic มาจากคำกรีกสองคำ ได้แก่ derma ที่แปลว่าผิวหนัง และคำว่า glyphic ที่แปลว่าแกะสลัก Dermatoglyphic หมายรวมถึงการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์ของลายเส้นบนผิวนิ้วมือ จากการศึกษาพบว่าศาสตร์การวิเคราะห์ลายเส้นผิวนิ้วมือนั้นมีมานานกว่า 200 ปี จากการศึกษาพบว่าลายเส้นผิวนิ้วมือนั้นถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเซลล์สมองขณะอยู่ในครรภ์ ลายผิวนิ้วมือบอกอุปนิสัย ได้จำแนกอุปนิสัยที่ทำความเข้าใจได้ง่ายๆ ออกเป็น 4 อุปนิสัย 4 ลายผิวนิ้วมือ โดยอ่านผลจากลายนิ้วโป้งข้างซ้าย ซึ่งเป็นนิ้วที่สัมพันธ์กับอุปนิสัย การแสดงออกและตัวตนของบุคคลนั้นๆ ได้ดังนี้ ลายเสือ ลายนกฮูก ลายหมีโคล่า และลายกิ้งก่า ศาสตร์การสแกนลายผิวนิ้วมือด้วยผลการสแกนที่มีความละเอียดและแม่นยำ จึงทำให้ศาสตร์การสแกนผิวนิ้วมือเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในวงการบันเทิง เพจหรือรายการทีวีต่างๆ อาทิ ครูพร น้องนุ้ย คุณปาและคุณแดนนี่ น้องนิก น้องเอิญเอิญ น้องแม็กเวลและคุณแม่ซาร่า และยังรวมถึงรายการทีวีเกรียนอัจฉริยะจากช่อง GMM 25 อีกด้วย คุณคงอยากทราบกันแล้วสินะคะว่า แล้วศาสตร์การสแกนลายผิวนิ้วมือเหมาะกับคนกลุ่มใดมากที่สุด สำหรับกลุ่มเด็กๆ ศาสตร์การสแกนลายผิวนิ้วมือ จะทำให้ผู้ปกครองสามารถปูพื้นฐาน ส่งเสริมและพัฒนาบุตรหลานได้ตรงจุด และเข้าใจธรรมชาติในการเรียนรู้ที่ถูกต้องของเด็ก กลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาใช้สำหรับเลือกสายการเรียนให้ตรงกับความสามารถที่มี และตัดสินใจเส้นทางการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด วัยทำงานใช้เพื่อพัฒนาตัวเองให้เติบโตในสายอาชีพที่เหมาะสม และประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และสำหรับคู่สมรสจะทำให้คู่รักทั้งสองเข้าใจความต่างของพื้นฐานอุปนิสัยอย่างแท้จริง และนำไปสู่การดูแลบุตรหลานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง จากภาวะการแข่งขันสูงของสังคมในยุคปัจจุบันในทุกๆด้าน ทั้งด้านการศึกษาและหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นในการสร้างชีวิตใหม่หนึ่งชีวิต จะต้องมีความเตรียมพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กอยู่ในครรภ์ ค้นหาอัจฉริยภาพสู่ความเป็นเลิศด้วยลายผิวนิ้วมือ Discover your true talent.